สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเสาวลักษณ์ คำโสดา รหัสนักศึกษา 644186066 สาขาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ถูกมีดบาดค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมีน้ำเกลือ แอลกอฮอล์ สำลี ยาใส่แผลจะเป็นเบตาดีน ไอโปดีน หรือไอโอดีนก็ได้ค่ะ ผ้าก๊อซและเทปแต่งแผลค่ะ
อุ๊ย มีดบาดอะทำยังไงดีอะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะล้างแผลด้วยน้ำเกลือให้สะอาดค่ะ แล้วเราก็จะใช้สำลีนะคะ เช็ดที่น้ำเกลือเพื่อให้น้ำเกลือแห้งค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดไปที่บริเวณรอบๆแผลค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ยาใส่แผลใส่ลงไปที่แผลนะคะ ก็ใช้สำลีซับนิดนึง และเราก็จะใช้ผ้าก๊อซพันแผลเพื่อปิดแผลไม่ให้ฝุ่นละอองหรือเชื้อโรคเข้าไปในแผลค่ะ และเราก็จะใช้เทปแต่งแผลในการติดเพื่อให้ผ้าก๊อซแน่นนะคะ แต่ถ้าเป็นแผลใหญ่หรือมีเลือดไหลออกมามากนะคะ ก็ให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นสำหรับผู้ที่ถูกมีดบาด ดิฉันหวังว่าผู้ที่รับชมคลิปนี้จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อย และสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ